สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักรถไฟนะครับ คลิปนี้ผม อยู่ตรงจุดตัดทางด้านใต้ของราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ เป็นรถเร็ว 171 ครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากสถานีราชบุรีนะครับ ขณะที่ถ่ายทำก็เวลา 15:23 น.นะครับ ก็ถือว่าวันนี้รถ เร็ว 171 นี่ ทำเวลาได้ดีเลยนะครับ ก็น่าจะล่าช้าอยู่ประมาณสัก 10 กว่านาทีครับ เป็นขบวนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ใช้ฮิตาชินะครับ ออกมาแล้วครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ วันนี้ใช้ฮิตาชิ 4506 ทำขบวนนะครับ ไปครับ โอ้ยาวจริงๆเลยครับ โอ้ไปเรียบร้อยครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ราชบุรีสเตชั่นคนบ้ารถไฟครับ